วันนี้พามาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งเชิงชายนะที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือรอที่จะยิงเชิงชายใส่นะครับการติดตั้งเชิงชายมันก็ทำได้หลายแบบอ่ะเราจะใช้เป็น เหล็กตัว C นะประกบกับข้างจันทันนะครับเว้นตามหัวจันทันเลยนะแล้วก็ยิงเชิงชายใส่ก็ได้ นะแต่สำหรับผมนะผมใช้วิธีนี้ก็คือใช้เหล็กกล่องวิ่งเป็นโครงเลยนะครับนะมันง่ายมันสะดวกอย่างนี้ครับคือเชิงชายเราทุกวันนี้เรานิยมใช้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับก็คือเชิงชายแบบ 2 in 1 สำเร็จรูปแบบนี้ไอ้ตัวนี้ไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยพอมันสัมผัสกับความชื้นสัมผัสกับอากาศอะไรเงี้ยมันก็มีการให้ตัวมีการแอ่นมีการโก่งได้นะเป็นปกติ เพราะฉะนั้น ถ้า เราไม่ใช้เชิงชายแบบนี้นะครับหนึ่งเลยนะถ้าเชิงชายแตก นะหรือบิ่นอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนเราซ่อมแซมเนี่ยนะเราต้องเปลี่ยนเป็นช่วงยาวๆนะครับแต่ถ้าใช้แบบนี้นะฮะถ้ามันแตกมันบิดเราสามารถเปลี่ยนเป็นช่วงสั้นๆได้นะครับและที่สองคือการบังคับแนวนะครับถ้าเกิดว่าเรามีโครงแบบนี้นะเราสามารถปรับบังคับแนวเนี่ยให้เชิงชายมันมีแนวที่ตรงสวยได้นะครับนะก็สะดวกนะครับต่อการติดตั้งสะดวกต่อการซ่อมแซมบำรุงแก้ไข แล้วก็ทำให้เชิงชายเนี่ยนะครับมันคงทน มากกว่านะอาจจะเปลืองเรื่องของโครงเรื่องของค่าแรงเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยนะดีกว่าเยอะเลย